เจอแน่หมัดคุกกี้ให้คุกกี้ทำนายกัน for eat you พอช่วยคุกกี้ เป็นไงล่ะหมัดคุกกี้ของฉันเหรอ ไป เอาขี้ไปปาบ้านปัน เด็กหงเหรอมึงเด็กหงเหรอเจ้านี้เก่งนี่เจ้านี้ก้าวร้าวนี่ เจ้านี้กระพือปีกเยอะเลย <laughs> เดี๋ยวดีดงดูดีดงใจมันเล่นมาต้อง
今日もいい天気ね。ええ、そうね。ちょっと暑いくらい。
วัด เช่นกัน วันนี้ร้อนสุดๆไปเลย ว่าแต่ทำไมเราพูดญี่ปุ่นนี้หน้าตาเราก็ฝรั่งนะเจ็บไปนิดเลย <laughs> เฮ้ยกูหูฟาดวะ
ヘンリー、
เฮลี
もう起きなさい。
ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้
頼みたいことがあるんだって。
มีงานต้องทำ มึงจะลุกดีๆหรือลุกน้ำตา เฮ้อ จะลุกขึ้นหรือจะให้พ่อรากขึ้นมาฮะเจ้าคนขี้เกียจ
聞こえたでしょ。
ได้ยินไหมทางที่ดีลูกอย่าไปกวนพ่อเขาเลย
父さんを怒らせないで。さあ、ほら急いで。
ครับแม่ แม่งเอ้ยพ่อจะหลอกกูซะแล้ว
朝食もできてるわよ。ちょっと何これ。
เดี๋ยวนะนี่มาอะไร
またやったの？
ลูกไปใช้คาถาเชิญเหรอ
もうヘンリー。
ฮะ
暴力はいけないって何度言えばわかるの？
หอกของนี้ได้ไงวะ นี่ไงเคส ไปทำอะไรดีก่อนเนี่ย ไปเก็บหนี้ก่อนดีกว่า ไปเก็บหนี้ให้พ่อครับพ่อใช้ครับไปก่อนไปเลย จ่ายมาเจ้าขี้เมา
I must have misheard you.
ข้าคงได้ยินผิด ไปดูเหมือนว่าเจ้าจะ
It sounded like you just told me to clear off.
ปล่อยให้ข้าหลบไปสินะ สงสัย เจ้าอยากจะจ่ายด้วยน้ำตาสินะ
But you wouldn't be stupid enough to think you can steal, not pay your debts, and then try to scare me.
เข้า มาสิไม่ว่าจะมัด จะควยจะหอกอะไรเข้ามา
Would you?
You son of a whore. How dare you speak to me like that?
เอาแล้วไม่จะใส่เราแล้ว
Didn't your thieving father teach you any manners?
จะ สั่งสอนฉันเลยงั้นเหรอ
No? Well, I'll teach you then.
ต่อยคนเมาเตะเด็กถือผู้หญิงนี่กูถนัดรักแหละ เข้ามาไอ้แก เฮ้ยมาหลบได้อุ้ยฉันก็เป็นเหมือนกันละวะ แลกกันคนละหมัดปะไรแกเฮ้ย ทุ่มเก่งเถอะวะ เวทเอ้ย
That's gonna come.
อุ้ยหลบได้ทุกหมัด จะอ่อนหัดเฮ้ย เดือดเราไหน เฮ้ยโอ้โหมันจะเก่งเกินไปแล้วหำ มึงเก่งเกินไปแล้วนะแกฮะ เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยยังอ่อนหัดแล้วอ่ะโอ้โห นักมวยเก่าปะนี่ มันเป็นมวยแล้วดิ เฮ้ยต่อยไม่โดน ต่อยไม่โดนแป๊บนึงโอ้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 ตั้งหลักก่อนลุงโอ้ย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 ไอ้เหี้ยนี่เป็นมวย เฮ้ยพอไปบอกสักคำว่าไอ้เหี้ยนี่เป็นมวย โอ้โหบอกมาทวงหนี้ อุ้ยโอ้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  จากหรอกนะเอ้ยโอ้เอ๊ะ ไปหาแม่
You had it coming, you pup. And your old man can fuck off too.
<laughs>
Ma?
แม่ ผมเจ็บ
Ah, Ma!
เลือดไหลไปอยู่เลยแก่แล้วไปเป็นมวย
Hurts. Won't stop bleeding.
เจ็บมาก
Oh, now, stop squealing like a baby and show me that.
ไม่ อยู่ร้องได้ไงไอ้ เหี้ยมันไม่ให้ผมสวนเลยมันตีเขาเนี่ย
There you are, good as new. You ought to learn to do that yourself.
Thanks, Ma.
ขอบคุณครับแม่ แม่งเอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้แก ครั้งหน้ากูจะไม่ปล่อยมึงไว้ <laughs> กูไม่คิดว่ามันจะเป็นมวยพ่อก็ไปบอกกูสักคำ บอกกูไปทวงตังค์ ผมต่อสู้กับ ครูเนต
When I asked Kunesh to pay, he fought me instead.
เมื่อ ผมขอให้ครูเนตจ่ายเขาสู้กับผมแทนไอ้เวรนั่น
Bastard. You don't look too bad, though.
พ่อลืม บอกลูกไปว่าไอ้หมอนั่นเป็นนักมวยเก่า
Did you get the better of him?
I'm fine, but he didn't give me the money.
โอ้ ยพ่อไม่บอกกูแต่แรกวะ
Ah, it doesn't matter.
พ่อคิดว่าไม่สำคัญน่ะ
I'll sort him out this evening.
ไม่สำคัญก็ แย่แล้วพ่อ
I've no time for him now.
มันแทง เข่าผมแทงเข่าผมเอาอย่างเนี้ย ผมจะจัดการเขา เอง
I can take care of him.
ให้กลับมาแล้วไอ้ แก
One beating wasn't enough for you.
โดนต่อยครั้งเดียวไม่พอ เลย
But you still owe my father.
แต่เจ้ายังเป็นหนี้พ่อข้าอยู่
You'll get nothing from me.
เจ้าจะไม่ได้อะไรจาก ข้าบอกเจ้าเฒ่าของเจ้า
Tell that to your old man.
ด้วย
I'm telling you, lay one finger on me and I'll have you thrown in jail.
ข้าจะบอก เจ้านะหากว่าถูกตัวข้าเมื่อไหร่ ข้าจะจับเจ้าเข้าคุกคุกเลยเหรอคุกกี้เสี่ยงทายหรือเปล่าฮาริโซรุพอช่วยคุกกี้หมัดคุกกี้แอะ สบได้ เย้ย
Well landed!
ขยับสิเจอหมัดคุกกี้เสี่ยงทายเข้าไปมึงไม่ขยับเลยเลย
It'll be all over with you soon.
หวาด กลัวเหรอแรงดันวิญญาณของฉันเหรอเข้ามาสิไอ้แกไม่ติงคิงด้วย เจอหมัดคุกกี้เข้าไป เปิดก่อนได้เปรียบ แทงเข่าอีกแล้วมึงนักมวยเก่า ดอด
Oh dear, did that...
โอ้ที่รักเจ็บไหมที่รักแหละ
Sod it!
ได้เดี๋ยวมึงเจอหมัดคุกกี้เอ้ยเชอ อย่างเกินถ้าจะชุบแกไหวแกอุ้ยมาทุกแกไปช้าอุ้ยอุ้ย ให้คุยเลยก็ไม่ได้เจอแน่หมัดคุกกี้ให้คุกกี้ทำนายกัน
ให้คุกกี้ทำนายกัน
for อีซูรูพอช่วยคุกกี้ เป็นไงล่ะหมัดคุกกี้ของฉันเหรอ แม่งออนแอร์ที่หมายว่า เจอหมัดคุกกี้เข้าไปแทบกราบมา เจอฟอจู้เองคุกกี้กูก็ไป เป็นไงไอ้แก มึงจะจ่ายไม่จ่ายที่นี่เนี่ยเอาบ่มีคำสั่งจ่ายวะ เอาดีแล้วจะจ่ายยังไงอ่ะ มีแค่ ปล่อยเขาไปโดยไม่มีเงื่อนไข ปล่อย เอาไหนวะ นี่เหรอ
I'll let you go,
เอาล่ะมึงทิ้ง
but the weapon stays here.
ของมา ของมี ค่าที่สุดแต่ทิ้งมาเลยลูก
All right.
ไหนอะมึงไม่เห็นทิ้งอะเฮียอะไรให้กูเลย เอ้าแล้วมันไปเลยครับ เอ้า กูมาทวงหนี้มึงนะไอ้แก เอาละขโมยไปขายก็ได้วะ หัวซ้ายขวา มองซ้ายมองขวาก่อนข้ามถนนทุกที ฮึบ ไม่มีใครเห็นน่ะเคลียร์ เอาละ เคลียร์ไม่มีคนเห็นมึงแล้ว
Look out.
ตอนนี้แหละ หักคอ เออไปเออไปเงียบไว้เงียบไว้ ลุงปวดคอหรือเปล่าครับผมกำลังนวดลุงอยู่ไอ้ฐานนี่หว่าไม่มีอะไรครับผมนวดเขาอยู่นะครับอย่าหันมานะ เดี๋ยว โอเคมันไม่หันมา กดผิด พ่นสิ กลัวหมดตัวแค่นั้นแหละแค้นมึงต่อยกูเลย มันตายไปเนี่ยลุง <laughs> ไป เอาไปซ่อน เอาละมีเฟียงกูทำให้มึงคันน่ะกูทิ้งไว้ตรงนี้แหละ คันแน่มึงบอกเลย ไป ทีนี้ก็ไปเปิดหีบสินะ แล้วได้กุญแจมาแล้ว แล้วมันอยู่ตรงไหนวะว่านั่นไอ้นี่เปล่า กดล็อกแล้ว โอเค เอาไปขาย ขายนี่ปะ ถ่าน โอเค เราได้ถ่านแล้วภารกิจต่อไป ซื้อเบียร์ให้คุณพ่อนี่ปะโอ้นี่แหละ ถึงแล้วอะไรวะ จอดำ ออกคาซีน โอ้โหมึงดูสภาพกู
You can't be serious, Deutsch. Insulting our king.
What insult? I say only the truth. Sigismund has done only what he had to.
Had to. He had to abduct the king. He had to lure his cousin
Handfuls of manure is not going to take all day.
And it's our duty to defend the honor of our king.
ขนาดนั้นเลยเหรอวะเพื่อน
So, Hal, are you with us?
ร่วมมือเลย กูต้องมาซื้อเบียร์ให้พ่อแล้วเว้ย กูว่างเหรอวะ คือผมจะสรุปให้ฟังนะครับที่ผมเข้าใจนะคือฝั่งนู้นมันเชียร์ลิเวอร์พูลฝั่งเราเชียร์แมนยูเอาง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วเราต้องไปปาขี้ใส่บ้านมันแล้วมันไส้อะช่วงนี้มันเก่งอะ ว่าแต่ฉัน ก็หมั่นไส้มันเหมือนกันว่าฉันเชียร์เรอัล
Oh well,
มาดริดนะ เว้ยแต่หมั่นไส้ว่ะ
Father can wait a while.
เอาด้วย
My words exactly.
ช่วงนี้มันเก่ง ว่ะ
I knew you wouldn't miss out on all the fun.
<laughs>
Let's go.
ไป เอาขี้ไปปาบ้านปัน เด็กหงเหรอมึงเด็กหงเหรอเจ้านี้เก่งนี่เจ้านี้ก้าวร้าวนี่ เจ้านี้กระพือปีกเยอะเลย <laughs> มันไส้ส่วนตัวล้วนๆ <laughs> เจ้านี้ก้าวร้าวเจ้านี้เก่งมากละมึงเฮ้ย ไอ้มันร้องอื้อวะ
So are we doing this or not?
Wait. We have to check that the coast is clear.
ฮะ
Why? The Deutsch is in the tavern.
เออ
But maybe you noticed after all these years that he has a wife and a son.
พ ยา
And that's a problem?
Aye, it is. Henry, you go and lure her away somehow.
ทำไมต้อง เป็นกูวะ
Why me?
เออ
<laughs> Because you're the clever one.
เอาไอ้เหี้ย
Yeah.
ก็ได้ก็ได้พวกมึงยืนเป็นบอยแบนด์เลยดิมึงดูเสื้อกูด้วยกูเปื้อนเลือดมาเนี่ยพวกมึงไม่ดูเลยสภาพกูเนี่ยเราไปหลอกล่อเขาจะเชื่อกูไหมเนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้วเพื่อนเฮ้ยยืนเป็นบอยแบนด์นะพวกมึงเนี่ยถึงเวลาแล้วอะช่วงนี้มันก้าวร้าวแล้วช่วงนี้นะมันฟอร์มเก่งแรกๆมันเก่งกว่าทีมอื่นมากเลยตอนนี้นะไปไหนก็เจอแต่มันช่วงนี้นะ
What are you waiting for, soldier? Fire the trebuchet! For king and country!
For king and country, my ass. This is all good, clean fun. <laughs>
Nearly as good as having that traitor in the pillory. Nearly. Now that would be sweet.
<laughs>
That's for Sigismund.
Woohoo!
Eat shit, Deutsches.
You bastards!
มาแล้วเว้ย
What the fuck do you think you're doing?
Hey, Hans, can't you see? We're decorating your house for you.
It's like your old man was saying in the tavern about that traitor Sigismund. We're just doing what we have to do.
Whoresons! I'll smack those smiles off your faces!
เอาแล้ว
Oh, I'd like to see you try. What are you doing here, Zbyszek? Hanging out with this poxy Deutscher? Maybe you'd like to try out the latest German fashion.
โอ้เหี้ยไปยังแม่นเลยมึงไม่คิดจะหลบเล
Fucker! I'll make you pay for that!
ย เอาแล้วได้บวกว่ะมันไม่รู้ซะแล้วโอ้ยมึงนี่มันกล้าหาญขนาดก็มากูสวยเพื่อน 2-1 ไม่ถือว่าลุ้มนี่ทำไปเพื่อนทำไปเอายอมแล้วเหรอมาแต่กูหนักมากเคยสู้กับนักมวยเก่ามา ก่อน
Come and get it.
Jesus Christ!
อะไรอะไรดูมันดูมัน 3-1 ก็ไม่ถือว่าลุ้ม
Stop right now! The catchpole is on his way.
โดนอะไรเข้าไปวะเพื่อนมึงต่อยกูปะเนี่ย
Damn! Let's go!
อะอะไรอะ
Run, you coward!
วิ่งอะไรวะ
We better fucking run too.
กูยังไม่เห็นที่อะไรเลยมึงวิ่งซะแล้วเมื่อกี้มันขึ้นอะไรอะ
Doing? We don't
มาทำพร้อมกันแบบ
Yeah, you're right.
เอ้า
Ah, yes.
ก็ไม่เห็นมันจะมีอะไรนี่ วิ่งทำไม
It's just that's never happened to me before.
มึงจะกลัวเหรอวะ เฮ้ยกูยังต่อยไม่พอเลยว่ะเฮ้ย
God!
แข่งเราไปแล้วเฮ้ย
Before they beat each other to death.
มาเลยมาเลยมาเลยมาแล้ว โอ้โหโอ้โหเร็วเร็ว เร็วเกินเหี้ยมันยังเร็วเลยอะ ยามหมู่บ้านอย่างเร็วเลยอะ <laughs> ยามหมู่บ้าน เว้ยเอออุ้ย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 อะไรวะน่ะมันเสียงไม่เหมือนหมัดเลยวะ อุ้ยไม่เสียงเหมือนปืน อยู่นี่มีปืนเลย เอาดีๆ เฮนรี่อย่ามาตายที่นี่บ่ได้นะเฮนรี่ ไม่มีวะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหมึงยิงกันเลยเลยโอ้โหมึงเอาตายแล้วนี่เฮิร์นน่ะ อีกจำนวน เดี๋ยวจำนวนเลย ฝันไปเถอะ น่าจะรอดละมั้ง โอ้โหกูก็วนอยู่ตรงนั้นมึงก็ไม่อยู่นี่บอกกู
Well, we sorted that Deutsch out.
<laughs> That was pretty close, eh?
That old bastard didn't stand a chance.
True, but I'm worried that fucker Hans will snitch on us.
Well, let him. Then I'll snitch on him. And anyway, what can they do to us for throwing a bit of dung?
Good point. It's not as if anyone really likes the Deutsch.
Anyway,
ใช่แล้วเราไม่ชอบเด็กหงว่ะตัวนี้มันห้าว
nice job at the Deutsches. Never a dull moment with you lot.
เอาของนี่ ไป จบแล้ว